เป็นอย่างไรบ้างครับ ไปซื้อของไหว้กันมาหรือยังครับ วันนี้วันจ่ายนะครับ เมื่อคืน ประมาณตีสองรัฐบาลก็ส่งเงินมาให้ไปซื้อของไหว้กันนะฮะ ไปซื้อกันมาหรือยังครับ นี่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ฟีเจอร์ retouch เปิดอยู่ อ่าสวัสดีครับใครเอ่ย ใครเอ่ยให้ กดไลค์มาแล้วหนึ่งไลค์ <coughs> กดไลค์แล้วหนึ่งไลค์ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับจะได้รู้ว่าใครเข้ามาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ วันนี้ยังไม่ได้บอกไปซื้อของไหว้เลยครับ เงินยังแช่อยู่ในธนาคารอยู่ เพราะว่าซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับ <laughs> อ่า ใครเอ่ยใครเข้ามาแล้วก็อย่าอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมครับ อ่ามีอะไรอ่ะผลิตภัณฑ์นะ ผลิตภัณฑ์หรือเปล่า อยู่อยู่มุมล่างมุมล่างซ้ายใช่ไหม อันนี้เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรเอ่ย Top Chat แชทสด Top Chat แชทสด ขอต้อนรับสู่ อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว ไม่ได้ไลฟ์กันนานยัง งงๆอยู่ จะลืมอ่ะ อ๋อมีลำโพงเปิดปิดได้ มีลำโพงเปิดปิดได้ เป็นไงฮะ background background ข้างหลัง ด้านหลังเป็นดอกไม้นะฮะ ดอกกล้วยไม้นะฮะ ดอกกล้วยไม้ เห็นไหมครับ สวยงามครับ ด้านหลังก็จะมีแท้งน้ำนะครับ แล้วก็ราวตากผ้านะฮะ ราวตากผ้า ไม่ใช่ลาวนะฮะ ไม่ใช่สปปลาวนะ ราวตากผ้า เมื่อวานได้ข่าวว่า รถโดยสารขนส่งนักท่องเที่ยวที่สปปลาวเกิดอุบัติเหตุนะครับ ไหลลงข้างทางชนกับต้นไม้นะครับ คนขับตุยนะครับ คนขับตุยนะฮะ นักท่องเที่ยวบาดเจ็บหลายราย แล้วก็ส่งมารักษาตัวที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ อาการหนักก็อยู่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์สิทธิประสงค์นะฮะ อุบลราชธานี ส่วนอาการเบาๆก็ไปโรงพยาบาลอื่นนะครับ ทางประชาสัมพันธ์ก็ได้ประกาศขอรับบริจาคโลหิตนะฮะ ก็มีผู้คนไปบริจาคกันจำนวนมากนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ผู้ที่บาดเจ็บและญาติหายไวๆนะครับ ไปกันหมดแล้ว ไปกันหมดแล้ว เป้าหมายเป็นอย่างไรบ้างครับ